โอเค สวัสดีครับ เวลาเพื่อนๆนะฮะจะเดินทางด้วยรถไฟนะครับ หลายๆคนนะฮะคง ชอบนะครับที่จะเดินทางให้ไปถึงสถานีนะครับ เพื่อจะขึ้นรถเนี่ยอย่างน้อยก็5นาที10นาที15นาทีนะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบกะเวลาให้ไปถึงขบวนรถนะฮะให้ไปถึงสถานีเป๊ะๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบรอรถไฟนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมสามารถให้รถไฟรอผมได้ผมก็จะทำนะครับ คือขี้เกียจรอเอาง่ายๆ ผมจะชอบใช้เวลาอยู่กับบ้านให้มากที่สุดก่อนเดินทางนะครับ เตรียมตัวให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะฮะคงจะมีปัญหานะครับ คงจะประสบปัญหาแบบเดียวกันนะครับ ก็คือเวลานะครับไปถึงสถานีปุ๊บนะฮะเล็กน้อยก่อนขบวนรถจะออกนะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับ ขอแค่ไปถึงก่อนเวลาขบวนรถออกแค่นั้นเองนะครับ แต่ปรากฏว่ารถไฟยังไม่วิ่งเข้ามานะครับ รถไฟเสียเวลาเยอะแหลกลาน5นาที เอ้ยไม่ใช่50นาที40นาที50นาทีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องรอไปอีก40นาที50นาทีนะครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่รู้ด้วยว่ารถช้าแค่ไหน ช้ามากน้อยแค่ไหน ก็เพื่อนๆก็จะต้องรออยู่อย่างนั้น โดยไม่รู้ว่ารถจะมาถึงกี่โมงนะครับแป๊บหนึ่ง ก็คงจะมีปัญหานะครับอาทิเช่นว่าเฮ้ยจะไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำ แต่ไม่กล้าไป กลัวรถ ไปก่อน กลัวไม่ทันรถ หรือ หิวข้าวอยากจะไปซื้อข้าว นะครับ อยากจะทำนู่นทำนี่แต่ว่าเฮ้ยไม่รู้ว่ารถไฟจะมาถึงกี่โมงนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงประสบปัญหาแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าระบบติดตามขบวนรถนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะช่วยขจัดปัญหาเหล่านี้ให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถ บริหารเวลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ สามารถเตรียมตัวได้มากขึ้นนะครับ ในกรณีที่รถช้าเยอะๆนะฮะแต่ถ้าช้าไม่เยอะ ก็ไปตามกำหนดนะถูกแล้วนะครับ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการไปตามกำหนดเวลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกต้องอยู่แล้ว save ตัวท่านเองนะครับ แต่ในกรณีที่รถช้าเยอะๆนะครับ ท่านจะมีปัญหา ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแค่แก้ไขปัญหาตรงนี้กันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ที่ว่านี้กันเลยนะครับอ๋อก่อนอื่นนะครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ เพื่อนๆสามารถดูกำหนดเวลาเดินรถได้นะครับ โดยการพิมพ์หาเลขขบวนนะครับ ซึ่งเลขขบวนเนี่ยมันจะเขียนอยู่ตรงนี้ในตั๋วนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ้าวไม่โฟกัสอีก อ่ะตรงนี้นะครับจะเขียนว่าเลขขบวนนะครับ โอเค ก็บริเวณล้อปีกของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะเขียนเลขขบวนไว้อยู่บริเวณด้านใต้ล้อปีกนะช่องด้านใต้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเว็บไซต์กันไป นะครับเราสามารถนะฮะพิมพ์ค้นหาจาก Google ได้เลยนะครับนี่คือหน้า Google นะฮะผมขอเซ็นเซอร์ประวัติการค้นหาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มค้นหากันเลยนะครับก็แค่พิมพ์คำว่าระบบติดตามขบวนรถไฟนะครับซึ่งอันนี้ผมพิมพ์ไว้อยู่แล้วนะผมมีประวัติค้นหาไว้อยู่แล้วนะครับ ระบบโอเค ระบบติดตามขบวนรถไฟนะครับ อันแรกเลยนะครับ Train Tracking อะไรสักอย่างนึงโอเคเราเข้ามานะครับเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้เรากดที่ช่องค้นหานะครับแล้วก็มี3ฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับเส้นทางสถานี นะครับ เราไปที่เลขขบวนรถเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเลขขบวนรถของเพื่อนๆนะครับ สามารถดูได้ที่ตั๋วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับก็เพื่อนๆสามารถดูเลขขบวนรถที่เพื่อนๆต้องการจะเดินทางได้อ้าวฉันยังไม่รู้เลยว่ารถไฟมีรอบไหนบ้าง ฉันยังไม่รู้เลยฉันยังไม่รู้อะไรเลยฉันจะไปรู้เลขขบวนได้ยังไงนะครับรบกวนไปดูอีกคลิปหนึ่งนะซึ่งผมจะแปะลิงก์คลิปไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมโอเคนะครับในที่นี้ขบวนรถไฟที่ผมจะต้องการเดินทางนะครับคือ415 418เลยดีกว่าอ่ะ418เลยแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ยังวิ่งไม่ถึงนครราชสีมานะครับเอา418เลย นะครับเว็บไซต์นี้ดูได้เฉพาะรถโดยสารนะครับ นะครับก็จะมีบอกนะครับสถานะขบวนรถตอนนี้ล่าช้า5นาทีนะครับ อัปเดตล่าสุดก็คือสถานีถัดไปอัปเดตล่าสุดก็ที่กุมภวาปีนะครับ แล้วก็คำนวณสถานีถัดไปคือห้วยเกิ้งนะฮะเวลาตรงนี้นะครับเขาคำนวณบวกลบบวก5นาทีไว้แล้วนะครับที่ขบวนรถ ช้านะครับผม เราก็มาดูตรงนี้นะครับการติดตามขบวนรถนะครับ ที่ขึ้นว่าไม่มีข้อมูลก็คือรถไม่ได้ช้านะครับผมรถไม่ได้ช้านะฮะ แล้วก็ รถไม่ได้ช้านะครับแล้วก็มาที่กุมภวาปีนะครับมีการคีย์ข้อมูลว่าช้า5นาทีนะครับ แล้วพอสถานีถัดไปเนี่ยผมจะเริ่มขึ้นที่ขอนแก่นนะครับเขาจะมีการคาดการณ์ถึงนะครับ ผมเลื่อนมาดูที่ขอนแก่นเลยนะครับขอนแก่นก็คือ 15:32 นาทีนะครับบ่าย 3:32 ก็คือเวลาตรงนี้บวก5นาทีไว้แล้วนะครับ แต่การดูระบบติดตามขบวนรถที่ดีเนี่ยเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับว่า อัปเดตล่าสุดเนี่ยมันผ่านมากี่นาทีแล้วนะครับอย่างตอนนี้นะอัปเดตล่าสุดมันผ่านมา โอ้โห2 จะ 3 2 ชั่วโมงแล้วนะครับซึ่งเวลา2ชั่วโมงเนี่ย รถช้าแค่5นาทีเนี่ยเพื่อนๆต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ รถช้าแค่5นาทีเนี่ยรถไฟสามารถนำทำขบวนนะฮะเพื่อนำเวลาคืนมาได้นะครับทำเวลาคืนมาได้นะครับ ก็คือ ออกจากกุมภวาปีเนี่ยตอนบ่าย 2:20 เนี่ยรถไฟอาจจะช้าอยู่5นาทีนะครับแต่พอถึงห้วยเกิ้งอาจจะตามเวลาก็ได้นะครับ ถึงโนนสะอาดออกเขาสวนกวางห้วยเสียวน้ำพองพวกนี้อาจจะตามเวลามาตลอดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นผมในกรณีอย่างนี้รถช้าแค่5นาทีเนี่ยผมจะไปตามกำหนดเวลาเดินรถเป๊ะๆเพราะว่า แค่ช้าแค่5นาทีนะครับ ภายในสถานีระหว่าง สถานี1ตอนนะครับระหว่างสถานีหนึ่งไปถึงสถานีหนึ่งนะครับพขลนะครับสามารถนะฮะทำเวลาคืนได้สถานีละ1นาทีนะครับ1นาทีหรือครึ่งนาทีนะครับผมก็ดูนะครับว่าห่างจากเราเท่าไหร่นะครับอ่ะตอนนี้กุมภวาปีนะครับผม อ่ะขอนแก่นห่างกันกี่สถานีนะครับ โอเคนะครับห่างกัน ประมาณนึงอ่ะผมไม่ได้รับอ่ะห่างกัน1 2 3 4 5 6 7 8 8สถานีนะครับภายในระยะ8สถานีเนี่ยช้าแค่5นาทีพขลเขาเอาเวลาคืนได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเหลี่ยมนะครับโอ้ยรถช้าแค่5นาทีไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงเวลารถเข้าแล้วเราค่อยออกไปก็ได้นะครับ อันนั้นท่านตกรถแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารถช้าสัก40กว่านาทีเนี่ยผมว่าโอเคนะครับสามารถช่วยเพื่อนๆได้เลยนะครับในกรณีที่รถช้าเยอะๆนะครับผม โอเคสำหรับ วิธีการเช็คขบวนรถล่าช้านะครับก็ตามนี้เลยนะครับส่วนวิธีการที่จะดูว่าเอ้ยฉันยังไม่รู้เลยนะฮะว่า จะนั่งขบวนรถอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยฉันจะพิมพ์หาเลขขบวนได้ยังไงนะครับฉันเพิ่งนั่งรถไฟครั้งแรกนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆ สามารถ นะครับ ไปดูคลิป ที่แล้วได้เลยนะครับ ซึ่งผมลงต่อจากคลิปที่แล้วนี่แหละนะฮะผมโอเค นะครับ
ข้อมูลตรงนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟที่ไม่มีประสบการณ์ในการนั่งรถไฟนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมเทรนแมนขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ ต้องการจะวางแผนการเดินทางด้วยรถไฟนะครับไอคลิปนี้แค่สอนว่าเช็คเวลายังไงเฉยๆเช็คขบวนรถล่าช้ายังไงเฉยๆนะครับส่วน ใครที่ต้องการจะวางแผนด้วยการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยผมแนะนำคลิปนี้นะครับซึ่งลิงก์อยู่ใต้คลิปโอเคนะครับวันนี้ผมเทรนแมนขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย